ที่คุยทุกเรื่อง คุยได้ทุกเรื่องนะ ผมมองว่าบางทีก็คุยมากกว่า คือ บางทีเราก็คิดนะครับว่า เธอสองคนคุยกันเนี่ยมันมากกว่าพี่น้องอีกนะฮะ หรือว่ามากกว่าพ่อแม่เองนะ คือคุยกันทุกเรื่องจริงๆเลยอ่ะ นะครับผมบางเรื่องอ่ะ ไม่กล้าพูดกับพ่อแม่หรือว่าพี่น้อง นะครับ เช่นเรื่องเนี้ยฮะ เรื่องไอ้เนี่ย ที่อ่านรสนิยมทางเพศพวกเนี้ย รสนิยมทางเพศนะครับ หรือว่าโดนเหมือนกับว่าโดนคุกคามนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พูดหมดเลย แล้วก็พูดแบบนานด้วยนะฮะ พูดเรื่องเนี้ยไม่ใช่แป๊บๆนะ โอ้มันตั้งกล้องแช่เลยฮะมันพูด เป็นช็อตๆเลย เนี่ย แต่ไม่ใช่หนังจิ้นนะ ไม่มีฮะจิ้น หนังเรื่องนี้เข้าเฉพาะในกรุงเทพเป็นหนังอินดี้ อินดี้แต่ผมอ่ะผมไม่ค่อย ผมไม่คือไม่ผมไม่ได้ชอบนะเรื่องนี้ ผมมองว่ามัน slow burn ไปว่ะเรื่องเนี้ย มัน slow burn ไปหน่อยเว้ย ดูที่บ้านไม่น่ารอดครับ เรื่องอะไรอ่ะ